ปอกกล้วยค่ะ มาตัดมา นี่ ยังบ่สุกเลยค่ะ กรีดปั๊บ แหกเลย นี่ง่ายๆ แกะออกค่ะ เป็นจังซี่เด้อ นะคะ แกะออกเลย ครับ นี่ค่ะ กล้วยบวชชี นี่ค่ะ ได้แล้ว แบบนี้เด้อนะคะ เอาเปลือกออก เปลือกเคี้ยวออกค่ะ ปอกออก โอเคค่ะ อ่า ปอกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หั่น มีน้ำแดงนี่ใส่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้เนาะ นี่ ทิ่มซ้ำนี่แหละค่ะ ปาบ แช่น้ำไว้นะคะ มันจะได้บ่ บ่ดำเนาะ ว้าว นี่ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนแล้ว